สวัสดีจ้าเพื่อนๆ จ้า มื้อนี้มาเบิ่งอัปเดต เขามาเดินสายไฟนะจ๊ะ เดินท่อ เดินสายไฟ ไปดูข้างในด้วยกันจ้ะ เดินท่อกับเดินสายไฟ เดี๋ยวก็ช่างฝ้าก็จะเข้านะเพื่อนๆ จ๋า กับเดินเสร็จ สายไฟเราเดินเสร็จแล้วในบ้าน อันนี้ห้องโถง อันนี้ห้องครัว ห้องครัว อันนี้ห้องโถงเรา ห้องโถง อันนี้เป็นโรงจอดรถ แต่ว่าเราคงจะไม่จอดรถตรงนี้เนาะ อันนี้บันไดขึ้นข้างบน อันนี้คือห้องเครื่อง ห้องพวกสวิตช์ไฟ พวกไอ้นั่นไฟอ่ะเพื่อนๆ อยู่ตรงนี้ นี่จ้ะ เขาเดินไว้เรียบร้อยข้างบน นี่จ้ะ เดิน เพื่อนๆ เขาเดินเรียบร้อยแล้ว อันนี้ห้องน้ำ ห้องน้ำใหญ่ใหญ่ข้างล่าง เหมือนห้องนอนอันหนึ่งเลยแหละเพื่อนๆ จ๋า อันนี้ก็เดินไว้เรียบร้อยจ้ะ เดินไว้แล้ว แล้วเราพาขึ้นไปดูข้างบน บันไดขึ้น มันสูงจากพื้นไปหาดาด ไปถึงฝ้า 2 เมตร 70 80 อะไรอย่างเงี้ยเพื่อนๆ จ๋า อันนี้ห้องข้างบน ที่นั่งพักก่อนเข้าห้องนอน <laughs> ห้องรับแขกน้อยนะคะ อันนี้ก็อีกห้องหนึ่ง ทำเสร็จเรียบร้อยหมดแล้ว เดี๋ยวช่างดาดฟ้าเข้ามาจ้ะ เขาเดินไว้เรียบร้อยหมดละ อันนี้มันคืออะไรเนี่ย <laughs> โอเค แล้วก็นี่ห้องนอนอีกห้องหนึ่ง สายอินเทอร์เน็ตอะไรเราก็ทำไว้เรียบร้อยจ้ะ เดินสายแอร์ทุกห้อง อันนี้ห้องรับแขกเล็ก มีปลั๊กสองปลั๊ก โอเค ห้องนี้รู้สึกจะไม่วางแอร์มั้งคิดว่า อันนี้ก็คือ ห้องน้ำข้างบน อันนี้ก็เบิ่มเริ่มเลยเพื่อนๆจ้า ใหญ่มากห้องน้ำ <laughs> ห้องน้ำกว้าง จากพื้นห้องน้ำจนถึงนู่นเพื่อนๆสูงมาก สูงจริงๆ 2 เมตร 3 เมตร 3 เมตรกว่านู่นละมั้ง อันนี้ห้องนอนเรา นี่จ้ะ ห้องน้ำก็ใหญ่เหมือนกัน ทุกห้อง และเพื่อนๆ มีสวิตช์ไฟ เขาเดินมาเรียบร้อยหมด โอเค ห้องสายอินเทอร์เน็ต สายแอร์ สายอะไรก็เดินหมดเลย อันนี้ตรงตั้งแอร์เนาะ อันนี้ตรงตั้งแอร์ ทุกที่เดินไว้เสร็จเรียบร้อย จากตัวนี้ที่ลงไปข้างล่าง มันจะอยู่ห้องนี้เพื่อนๆ ดูสิ ที่สายไฟที่ลงข้างล่าง โอเค เอ๊ะ ตรงนี้ทำไมไม่มีสายไฟ หรือว่าเขาเอาตรงนั้นมานี่ เอานี่มานั่น เออ โอเค นกไม่อยู่แล้วนะเพื่อนๆจ้า เราจะนกทำรัง นกทำรัง ก่อนเขาติดฝ้าต้องให้เขาดูดีๆกัน อันนี้ก็หลังบ้านโรงจอดรถ โรงจอดรถ เนื้อที่ประมาณงานกว่าๆนะเพื่อนๆจ๋า เกือบ 2 งานนั่นแหละ คิดว่านะ ช่างยังทำไม่เสร็จนะคะเพื่อนๆจ๋า ต้องมาเดินสายเมนไฟลงข้างล่างเนาะ อันนี้บ้านพื้นที่ใกล้เคียงนะเพื่อนๆจ๋า เอาบรรยากาศ บรรยากาศบ้านหนองไทร เดี๋ยวจะพาไปดูบรรยากาศข้างนอก สวย อันนี้ห้องนอนนี้ ห้องนอนนี้จะเล็กเนาะ เพราะว่ามันมีบันไดมันเลยไอ้นั่นไม่ได้ ขยายไม่ได้เพื่อนๆจ้ะ ถ้าขยายต้องขยายตั้งแต่แรกเนาะ แต่ว่าพื้นที่เราไม่พอ พื้นที่เราไม่พอที่จะขยายนะจ๊ะเพื่อนๆจ้ะ ต้องเป็นแบบนี้ ถ้าเราตัดสินใจไปทำตรงเนื้อที่ 20 ไร่นะ โอ้โห อลังการงานสร้าง <laughs> แต่ไม่อยากไปอยู่คนเดียวอ่ะเพื่อนๆ ไม่อยากไปอยู่คนเดียว อยากอยู่กับเพื่อนบ้านเนาะ บรรยากาศรอบๆเพื่อนๆจ้ะ ขอบคุณทุกการรับชมนะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะ เป็นกำลังใจให้กัน ขอบคุณค่ะ บ๊ายบาย เจอกันใหม่นะคะเพื่อนๆ รักนะ จุ๊บจุ๊บ